เคสอะไปหน่อย ดิ อะ อะไรนะ มาอยู่แค่ 3 ทุ่ม
ได้โทรหาเขาก่อนไหม
ใช่เขาไม่ได้กดในนี่มันเลยไม่ขึ้นมันเลยไม่มีเบอร์โทร
อ๋อ เคสผีบ่อยช่วงเนี้ย
เราต้องตั้งกฎแล้วป่ะ <laughs> กฎเกี่ยวกับการเรียกช่างเนี่ยมันเคสผีบ่อยมาก มันไม่เหมือนหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเคสมา
ก็คือเขาขยับไม่ได้ถ้าเป็นหมออะ
มันก็ต้องมีกฎแบบช่างห้ามขยับรถอะไรเงี้ย จนกว่าช่างจะไปถึง
เออเอออันนี้ดีว่ะอันนี้ดีอันนี้ดี
ไปเองจะไป เดี๋ยวเรียกไอ้นี้ออกไป
บางทีแบบ
ใช่ไหม
โทรบอกแล้วพอไปถึงปุ๊บไม่มีโทรหาอีกทีบอก
ไม่รับ
โทษทีครับผมมาแล้วโอ้โห
ต้องแบบว่า คือรถอะถ้ายังอยู่ในร้านยังอยู่ข้างนอกโลกคือห้ามพาวเลย ยกเว้นแบบว่ามีคนไปอิมพาวให้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อแต่มันก็จะมีปัญหาไอ้เรื่องพวกนี้อีกว่าถ้ารถตกน้ำมันก็จะอิมพาวไม่ได้ นี่ก็จะลำบากอีกแบบนึง ยัดบิลใส่รถอะเข้าใจความรู้สึกว่าแบบสมมติกดซ่อมรถแล้วบิลก็ติดรถเอาไว้อะถ้าคนขึ้นรถก็บิลเข้าตัว ต้องไปจ่ายบิลบนรถอย่างเงี้ย แบบหมอถ้าสมมติว่ากดปั๊มหัวใจปุ๊บบินก็เข้าตัวเลยใช่ปะล่ะอันนี้กดซ่อมรถปุ๊บบินก็เข้าไอ้นี่ไปเลย อ๋อแต่มันก็จะมีปัญหาไอ้นี่อีกว่ะถ้าสมมตินอกพื้นที่ โอ้ยเรื่องมากจังวะ ทำเมนูหลายๆเมนูอะเมนูรถซ่อมนอกพื้นที่เลย ใช่มันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวต้องแจ้งหัวหน้าช่างแล้วก็พวกแอดมินตาม ให้เขาไปเพิ่มระบบให้
ฮาน อ้าวไอ้ฮานไปไหนเนี่ยตายแน่เลย
ฮานไปแล้วฮานไปแล้ว ฮานบอกออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
กูสั่งรูปแป๊บไอ้เหี้ย
มันตาย
น่าจะได้พรุ่งนี้ว่ะ
มันตายหรือมันออกเนี่ย
น่าจะออกครับน่าจะออก ออกไปกินข้าวกลับมา3 ทุ่ม
อ๋อ
คุณพี่กินข้าว10 นาทีให้ดูดิ
ครึ่งหลอดสโนว์
เขาก็ต้องกินข้าวก็ดื่มด่ำดิ แล้วครับมาแล้วซ่อมแล้วครับ มีแก๊ป
มันมี ซี่มันก็มีนะมันเป็นเองได้ดิแท็กซี่อ่ะ
แท็กซี่มันไปซื้อรถเป็นเองได้เลย คันนี้ไปเป็นแท็กซี่มา
รถแรงไหมรถแรง พี่หนุ่มรถแรงไหมรถแรงไหม แรงป่ะแรงป่ะ
รถพี่สวัสดีฮะ
แรงป่ะช่างจูนเราแรงป่ะ แรงเท่าไหร่
ฮัลโหลครับ
ครับ
โอเคไม่คุยละ
ไอ้วินมารับหน่อยดิวินอยู่ทางออกเมืองอ่ะอยู่ทางออกเมือง โรงพยาบาลเก่าอะวินหลังโรงพยาบาลเก่า
แล้วเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้
พี่ลีออนขับรถอย่างซิ่งเลย
แหมพี่ดิฟนิดหน่อยไม่ได้
ก็ว่าอยู่รถอะไรโคตรเร็วเลย เร็ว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 
เอเป็นช่างแต่ไม่ขึ้นในวงไอ้นี่นะอ๋อบัก เฮ้ยเดี๋ยวนี้น้ำกับอาหารดีลดเท่ากันป่ะ
ไปอู่
ของผมลดเท่ากันเลยเนี่ย เนี่ยตอนเนี้ยลดเท่ากันเลยลองกิน KFC ไปแล้วก็ตอนเนี้ยจะลดเท่าไหร่ ไปเอง
เกตนอกเข้าครับ
เอ๊ะถ้าสมมติว่าช่างเยอะๆนี่อยู่ในเคสเราไปทำแท็กซี่ดีกว่า โอ้โหเคสโคตรไกล
ที่ไหนวะพี่
คิดว่าคันนั้นกับคันพี่คันไหนจูนแรงกว่ากัน
จอดดีๆจอดดีๆวินมาจอดดี
วินมาแข่งกับโคเมดพี่เปล่ามาแข่งกับโคเมด เจ้าของอู่เปล่า คันนั้นเหยียบเท่าไหร่อ่ะ B6 คันนั้น B6 คันนั้นอ่ะ B6 เกียร์ แกไปเจ็ดเกียร์จากไหนดะ B6 ไปขับดูดิเจ็ดตรงไหนวะ ปั๊มระเบิด จะได้แบบเอาไปวัดกันได้ว่านี่นะครับ คือมันจะมีการแบบว่าแบบ เดี๋ยวเคสอยู่ไหนนะ ไม่มี โอ้ตัด ด่าด้วย ถ้าหายนี่ด่าด้วย เขาไปเมืองอะ
เลขอะไรครับบรรจง
น่าเข็นน่ะน่าจะขับไปนั่นแหละ
เบิกข้างใน
เลข 51153
เหมือนเขารู้อะถ้าสมมติว่าเขาจอดตรงปั๊มมันคิด1,500เข้าไปเมือง1,100
153
มันเบิกรถตรงไหนวะ
ใน
เบิกรถก็ตรงพาวไง
เติมไม่รถช่างอ่ะรถช่าง
รถช่างคันไหนอะกระบะนะ
ใช่ใช่
กระบะอยู่ในไอ้นี่
วินขับรถคันนั้นนะ
เองไปไหนอะ
ตรงที่เข้าเวรออกเวรอะแล้วมันจะมีไอ้ลูกศรสีเหลืองๆอะ
ส้มหน่อย ใช่ครับใช่ใช่
มานี่มานี่
ผมกดไม่ได้อ่ะ มันเป็นอะไรไม่รู้
ความอยู่นี่วะ
นี่ตรงนี้
ใส่คันนี้
อ่ากูได้แล้วกูได้แล้ว มันแต่งได้ไหมอ่ะ
แต่งได้ถ้าคิดว่ารวยพอ
แพงเหรออย่าบอกนะว่าแพง
แต่มันไม่แพงหรอกแต่แค่มันแบบว่าถ้าสมมุติว่ามันไอ้นี่แล้วมันก็หาย
ต้นตีนครับต้นตีนครับ ไม่ต้องเสลอครับ
ฮะ อ้าวบัตรออกเท้าอ่ะ ทำไมไม่ออกบัตร นี่ไงนี่ไงเห็นปะเห็นปะ
ไอ้เหี้ยกูจะไม่ได้ถ่ายรูปหรอกไหวที่กูหาร้านอื่นแล้วไอ้สัส กูจะถ่ายกูก็ไม่ได้ถ่ายไม่กับเขา
รถไอ้ GTB น้ำเงินนี่ของใครเนี่ย อ๋อโอเค
ไอ้เหี้ยรถขายไก่สัส
เกือบแล้ว เกือบพาวแล้ว ทำไมพังเนี่ย ไปเลยไปเลย
ครับครับสักครู่ครับ
หึบักอะไร ได้ได้เดี๋ยวเขาเอาให้ตังค์ยัง โอเคโอเคเอาไปเลยนะไม่ต้องให้พี่
เอามาเข้าใหม่
ซ่อมหน่อยครับ
ขออนุญาตไปหน้าเวทีครับ
ไกลใช่ไหมโอเค
เรียบร้อย
ไปหน้าเวทีไปเคสเลยนะเคสอยู่หน้าเวที